สวัสดีครับพี่น้องป้องไป มาปอกกันอีกเขาเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ได้ก้อยหอยพี่น้องก้อยหอยเชอรี่ ใส่ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด ลูกโดดแล้วก็ <coughs> นี่เด้อพี่น้อง เนาะต้นหอมนะ ผักก็มีอย่างพี่น้องนี่บักแตงแล้วก็ ยอดกระถิน นี่นะครับ เอาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้าง ขาดบ่ได้คือ บักซองเศร้าพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บเนาะ ใส่ไปหลายโบกเลยพี่น้อง จนวิ่นมองๆเลย พี่พี่น้องข้าวเหนียว เต็มติ๊บเลยเครื่องติ๊บเครื่องติ๊บอยู่ ขออนุญาตใส่ส่วนพี่น้องเด้อก้อยหอยเชอรี่ นี่ มาพี่น้องคำนี้เลย โอ้เขากันแล้วเขาเหนียวแล้ว เนาะ นี่ยังแบบนี้ ลงมือนี่พี่น้องเนี่ย บนมาหยุดได้เขากลางขึ้นหมดแล้ว กินเดี๋ยวสิเป็นงานต่อนะ นอนจังหน่อย ยังงานโรงงานพี่น้อง เนาะกินไปคุยไปเนาะ เขาเงี้ยๆพี่น้อง หอยเงี้ยดิหอยเชอรี่ เสียบมากไม่มหาศาลมาก ก็พอเทียมเขากันฮะ ต้องจีบกันไปหน่อย เกี่ยว เกี่ยวหน่อยเสียเดี๋ยวเกี่ยวเงี้ยโอ้ก็หลาย โอ้ ของแก่ เอื่อย ต้องเอา สดโกโก้หรือพี่น้องเอ้ย สูตรละเอียดนี่ใส่ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ปลาแดกแต่บ่ใส่น้ำปลาได้พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่มันพากินนะ เพิ่นสิบ่เน้นน้ำปลาแล้วก็ บ่เน้นบักนาวนะ เครื่องก้อย ก้อยขมนี่ กินอยู่ ก้อยส้มผมบ่เคยกินจักเทื่อ ก้อยผมก็บักนาว ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่พากินนะพี่น้อง ก้อยก็ใส่ปลาแดก ใส่ขมใส่บี บ่มีคือ ก้อยส้มแบบใส่บักนาวโอ้มันจะภาคกลางนะพี่น้อง น้ำจิตท้องเสียเขา สูตรละเอียดพี่น้อง เขาก็ง่ายครับ แตง ใส่ลูกโดดไปน้ำพี่น้อง ชุดเท่านั้นได้อยากได้กิน ไว้เส้นเหนือพี่น้องมันโทรศัพท์บดีมันไทยเนี่ย คลิปหน้าจะมากันนะ โอเคครับผม